สวัสดีครับ นักเรียน คลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องจำนวนจริงอยู่นะครับ ตอนนี้ อยู่ในจำนวนจริงม.4 นะครับ episode 5แล้วนะครับ ครูจะแบ่งเป็น episode ไป คลิปนี้ครูจะมาสอนเรื่องช่วงคำตอบของอสมการนะครับผม ถ้าพูดถึงอสมการเนี่ย ก็จะมีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับแล้วก็ไม่เท่ากับ มีทั้งหมด5ตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้ ต่อไปนี้พอเราเรียนเลเวลสูงแล้วเราก็จะเขียนเป็นช่วงคำตอบและ ช่วงคำตอบนะครับ แต่ทีนี้ ทำไมถึงต้องเป็นช่วงคำตอบล่ะ เพราะว่าสมการไม่เหมือนอสมการถ้าสมการบอกว่า x เท่ากับ1ก็คือ เซตคำตอบก็คือมี x ตัวเดียวถูกไหม เซตคำตอบก็มี1ตัวเดียว แต่ถ้าอสมการถ้าครูตี๋บอกว่า x มากกว่า1เทียบเลยทีเนี้ยมากกว่า1เนี่ย มากกว่า1เนี่ย มันไม่ใช่2 3อย่างเดียว หมายความว่าจุดทศนิยมนับด้วยไหม นับด้วย 1.2 ก็อยู่ในนี้ไหมอยู่ในช่วงมากกว่า1ไหม ก็มากกว่า ถูกไหมก็คือถ้าตามเส้นจำนวนเนี่ย มากกว่า1ใช่ไหมก็คือจุดโป่ง1แล้วไปทางขวามีเพียบเลย คำตอบของอสมการเนี่ยมีเยอะมาก มันเป็นได้ทั้งทศนิยมด้วย นะครับจำนวนเต็มก็ได้เศษส่วนก็ได้นะครับผม หรือตัวรูทก็ยังได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบเป็นช่วงคำตอบน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอไปประยุกต์กับเรื่องเซตเนี่ยมันจะมี union intersect ผลต่างแล้วก็มี complement อีกโอ้เนี่ยคือจะต้องใช้เรื่อง ช่วงคำตอบของอสมการเนี่ยเข้ามาเกี่ยวแล้วก็ออกข้อสอบเข้ามาอะไรเยอะมากนะครับถ้าใครได้ทำข้อสอบแพทหนึ่งแล้วจะรู้ ทีนี้ช่วงเนี่ยช่วงคำตอบของอสมการเนี่ย เราจะแบ่งเป็น ช่วงเปิดช่วงเปิดก่อนเลยอันดับที่หนึ่งช่วงเปิด ช่วงเปิดก็คือ open interval interval แปลว่าช่วง open ก็เปิดก็ช่วงเปิด ทีนี้เนี่ยช่วงเปิดก็คือเขาบอกว่าให้ a เล็กกับ b เล็กเป็นสมาชิกของจำนวนจริงใดๆก็ได้ รู้จักเส้นจำนวนใช่ไหม เส้นจำนวนที่มันมีศูนย์อยู่ตรงกลางแล้วซ้ายเป็นเลขลบ ขวาเป็นเลขบวกอะไรประมาณนี้นะ ก็คือ a เล็กกับ b เล็กเป็นสมาชิกอยู่ในจำนวนจริงเนี่ยเป็นเลขลบเป็นเลขศูนย์เลขบวกได้หมดอะ a กับ b แต่ มีข้อแม้เงื่อนไขว่า a จะต้องน้อยกว่า b เพราะว่าเวลาเราเรียงเส้นจำนวนเราจะเรียงจากน้อยไปมากเสมอนั่นเองนะครับก็คือลบศูนย์บวกประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์ช่วงเปิดของ AB ก็คือ วงเล็บ ก็คือช่วงเปิด A แล้วก็ B ช่วงเปิด B หมายความว่า ค่า x เนี่ยหรือคำตอบของอสมการเนี่ยอยู่ระหว่าง A กับ B นั่นเองพวกเราดูตรงนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเซตคำตอบอสมการนะครับ เอาง่ายๆเลยพวกเราถ้าช่วงเปิดจะเขียนวงเล็บอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าช่วงเปิด ช่วงเปิดคือไม่เอาตัวเนี้ยไม่เอา A นั่นเอง แล้วถ้าช่วงเปิดมันอยู่ฝั่งขวาเมื่อกี้ช่วงเปิดอยู่ฝั่งซ้ายติดกับ A ใช่ไหมช่วงเปิดฝั่งซ้ายติดกับ A ก็คือไม่เอา A ก็คือคำตอบของอสมการจะไม่มี A นั่นเอง แล้วถ้ามันช่วงเปิดอยู่ฝั่งขวาติดกับ B ช่วงเปิดก็คือไม่เอา B นั่นเองไม่เอา B เป็นสมาชิกนั่นเอง หรือเอาง่ายๆก็คือ คำตอบของอสมการก็คือ x ใช่ไหม x ก็อยู่ระหว่าง a กับ b x อยู่ระหว่าง a กับ b นั่นเอง ถ้าเขียนเป็นเส้นจำนวนอ่ะ a มันน้อยกว่า b ก็อยู่ซ้ายมือ b อยู่ขวามือของ a ถูกไหม แล้วก็คือถ้า มันเป็นช่วงเปิดก็จะเป็นจุดโป่ง a แล้วก็จุดโป่งช่วงเปิด b ก็คือจุดโป่ง b เอาง่ายๆครูตียกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่น ถ้าครูบอกว่าคำตอบของ x เป็นสมาชิกอยู่ในช่วงเปิด2ถึงเปิด4เราจะเขียนเป็นเส้นจำนวนยังไงเขียนเป็นเส้นจำนวนยังไง นี่นะหลักการเขียนง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็เอา2มาอยู่ซ้ายมือเพราะมันน้อยกว่า4แล้วก็ตามด้วยเลข4ใช่ป่ะ ทีนี้ช่วงเปิดก็จุดโป่ง ไปถึง ตรงนี้เปิด4ก็คือจุดโป่ง4ก็คือไม่เอา4ไม่เอา2ไม่เอา4แต่อยู่ระหว่าง2กับ4นี่แหละคือความหมายของมันนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือเปิดทั้งช่วงเปิดทั้งซ้ายและขวา ต่อไปมารู้จัก ช่วงปิดบ้าง close interval ช่วงปิดจะเขียนเป็นปีกกาใหญ่ซ้ายกับขวาเห็นไหม ช่วงปิด จะเป็นปีกกาใหญ่นั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าช่วงปิด ช่วงปิดคือเอาเลขนั้นด้วยเพราะฉะนั้นช่วงปิดมันอยู่ติดกับ A ใช่ไหมทางซ้ายมือก็คือแสดงว่าเอา A ด้วย ก็คือจุดทึบนั่นแหละ ส่วนช่วงปิดตรงนี้ปีกกาใหญ่มันติดกับ B ฝั่งขวาใช่ไหม อันนี้ก็ช่วงปิดเหมือนกันก็แสดงว่าเอา B ด้วยนั่นเองนะครับ เอา B เป็นก็คือเป็นจุดทึบทั้ง ซ้ายและขวานั่นเองนะครับ ก็คือสรุปก็คือถ้าช่วงปิด A กับช่วงปิด B เนี่ย เราจะสามารถเขียนเป็นเซตของคำตอบของอสมการก็คือx มีค่าตั้งแต่ A ถึง B นั่นเอง เพราะมันมีเท่ากับด้วย x ก็คือ มีค่าตั้งแต่ A ถึง B นั่นเองก็คือ ถ้าพวกเราเจอคำว่าตั้งแต่ก็คือ A ก็เอาด้วย B ก็เอาด้วยถูกปะแต่ถ้าเราเจอคำว่าระหว่าง A กับ B A กับ B ไม่เอาไงถูกปะตัวหัวกับตัวท้ายไม่เอานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นน้อยกว่าเท่ากับเห็นไหมก็คือมันเอา A กับ B ด้วยมันเลยมีเท่ากับเข้าใจไหมครับ ดูสัญลักษณ์ด้วยนะ อันนี้คือเซตคำตอบของสมการนะครับ ครูเอาง่ายๆอย่างเช่นถ้าเป็นช่วงปิด -1 ถึง 5ช่วงปิด -1 ถึง 5 x เป็นสมาชิก อันนี้เรื่องเซตนะ x เป็นสมาชิก ช่วงปิด -1 ถึงปิด 5นะ ก็คือเขียนเป็นเส้นจำนวนเขียนอย่างนี้ แล้วก็ -1 อยู่ฝั่งซ้ายมือ 5 อยู่ฝั่งขวามือก็พอดไป2ตัวเลขใช่ไหม ทีนี้ช่วงปิดก็คือจุดทึบ แล้วก็ไปถึงอะไรช่วงปิดตรงนี้ก็คือจุดทึบอีก ก็เลยเป็นค่าตั้งแต่เลข -1 ถึง 5 นั่นเองโอเคไหมครับ หมดไป2อย่างแล้วก็คือเปิดซ้ายเปิดขวาก็คือไม่เอาสมาชิก ทางซ้ายเลขทางซ้ายกับเลขทางขวา ปิดซ้ายปิดขวาก็คือเอาเลขทางซ้ายกับทางขวาด้วย นะครับต่อไปมีครึ่งเปิดช่วงครึ่งเปิดก็จะมี2แบบนั่นเองนะ ช่วงครึ่งเปิด ก็คือ อาจจะเปิดทางซ้ายแล้วปิดทางขวาพวกเราเห็นไหม เปิด A แต่ว่าปิดไปที่ B อย่างเงี้ย พอไปเขียนเซตคำตอบของอาสมการก็คือถ้าเปิดก็แค่น้อยกว่าแต่ถ้าปิดก็คือน้อยกว่าเท่ากับเห็นไหม วิธีสังเกต ก็คือถ้าเป็นช่วงปิดก็จะมีเท่ากับด้วยนั่นเองหมายความว่าอะไร มันเปิดครึ่งหนึ่งทางซ้าย และปิดครึ่งหนึ่งทางขวา เปิดทางซ้ายก็คือเปิดทางซ้ายมันติดกับ A แสดงว่าไม่เอา A แต่ปิดทางขวามันติดกับ B แสดงว่าเอา B ด้วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดโป่ง เห็นไหมจุดโป่ง A แต่ว่าจุดทึบ B นั่นเอง เอาง่ายๆถ้าครูเขียน ว่า x เป็นสมาชิกของช่วงเปิด 0แล้วก็ปิด 4เวลาเราไปเขียนเส้นจำนวนจริง เราก็พอตเลข0กับเลข4เรียงจากน้อยไปมากก่อน มันเปิด0ก็คือจุดโป่ง มันปิดที่4ก็4เอาด้วยก็คือจุดทึบแล้วก็เชื่อมถึงกันแค่นี้เองอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับ ทีนี้ ข้อ3เนี่ยมันเปิดซ้ายปิดขวาทีนี้ปิดซ้ายเปิดขวาก็ได้นะครับ ปิดซ้ายเปิดขวาใช่ไหมพอมันปิดทางซ้ายก็เป็นปีกกาใหญ่ ก็เลยมีน้อยกว่าเท่ากับ แต่ถ้าเปิด ขวาก็คือน้อยกว่าอย่างเดียวก็คือเป็นจุดโปร่งนั่นเอง ก็คือฝั่งซ้ายเป็นจุดทึบฝั่งขวาเป็นจุดโปร่ง อย่างเช่นถ้าคุณติบอกว่า x เป็นสมาชิกของ ปิด1เปิด2ไปเขียนเส้นจำนวน ก็คือ1ทางซ้าย2ทางขวา1มันปิดก็คือจุดทึบ2มันเปิดก็จุดโป่งแล้วก็เชื่อมถึงกันจบละ โอเคนะเพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วเปิดทั้งซ้ายทั้งขวาปิดทั้งซ้ายขวาเปิดครึ่งหนึ่งทางซ้ายเปิดครึ่งหนึ่งทางขวาเป็นยังไง ทีนี้มารู้จักช่วงอนันต์นะครับ ช่วงอนันต์ ช่วงอนันต์หรือ infinity interval นี่นะครับ ก็คือ มันจะมีทั้งหมด5แบบด้วยกัน มี5แบบพวกเรามาดูทีละตัว ถ้าคำตอบของอสมการเป็น x มากกว่า a x มากกว่า a อย่างเช่นถ้า x มากกว่า2อะไรประมาณนี้นะ เราจะเขียนเป็นช่วงคำตอบยังไงนะครับก็คือ พวกเรามาดู สมมติอย่างนี้แล้วกัน สมมติกุฏิบอกว่า x มากกว่า2ใช่ป่ะถ้าไปเขียนในเส้นจำนวนก็เขียนเลข2ไปเลย แล้วจุดโป่งเพราะมันไม่มีเท่ากับมากกว่า2มากกว่า2ก็คือไปทางขวาเขียนลูกศรไปทางขวาใช่ป่ะ อันนี้คือช่วงคำตอบ x มากกว่า2ทีนี้เราจะเห็นว่าจุดสตาร์ทคือเลข2เห็นป่ะทางซ้ายมือก็คือเลข2แต่ว่าต้องเป็นวงเล็บเปิด เพราะว่ามันเป็นจุดโป่ง แล้วไปทางขวาเรื่อยๆก็คือไปทางบวก infinity ก็คือไม่สิ้นสุดอ่ะ เพราะว่าตัวเลขที่มันมากกว่า2มัน มีเพียบเลยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ไปจนถึง infinity ทางบวก ก็เลยสัญลักษณ์เป็น infinity infinity ก็คือเลข8แนวนอนเนี่ยแหละ และจำนะครับถ้าเป็น infinity หรือลบ infinity จะไม่มีช่วงปิดจะช่วงเปิดตลอดเพราะเราไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายคือเลขอะไร get ป่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ ช่วงเปิดทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับนี่ไง ช่วงเปิด a ถึง infinity โอเคไหม ทีนี้ ต่อไปถ้ามันเป็นช่วงปิดไปจนถึง infinity อย่างเช่น เมื่อกี้ x มากกว่า2ใช่ไหมถ้าครูตีบอกว่า x มากกว่าเท่ากับ2ล่ะ มากกว่าเท่ากับมีเท่ากับก็จุดทึบมากกว่าก็ไปทางขวา ประมาณนี้เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นทางซ้ายมือของคำตอบก็คือเลข2แต่ว่ามันจุดทึบ จุดทึบก็ต้องเป็นช่วงปิดแล้วก็ไปทางขวาเรื่อยๆก็คือ infinity แต่ infinity มีแค่เปิดเท่านั้นก็จบแล้ว ก็เป็นช่วงนี้โอเคไหม สรุป
ช่วงคำถามคลายเครียด สนับสนุนความไร้สาระโดยครูบอยเองจ้า
คำถามประจำคลิปนี้คือ ลิซ่าถ้ากระโดดลงสระบัวปุ๊บ ทำไมผมจึงไม่เปียก ก็เลยสัญลักษณ์เป็น infinity infinity ก็คือเลข8แนวนอนเนี่ยแหละ และจำนะครับถ้าเป็น infinity หรือลบ infinity จะไม่มีช่วงปิดจะช่วงเปิดตลอดเพราะเราไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายคือเลขอะไรเก็ตป่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ ช่วงเปิดทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับนี่ไง ช่วงเปิด a ถึง infinity โอเคไหม ทีนี้ ต่อไปถ้ามันเป็นช่วงปิดไปจนถึง infinity อย่างเช่น เมื่อกี้ x มากกว่า2ใช่ไหมถ้าครูตีบอกว่า x มากกว่าเท่ากับ2ล่ะ มากกว่าเท่ากับมีเท่ากับก็จุดทึบมากกว่าก็ไปทางขวา ประมาณนี้เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นทางซ้ายมือของคำตอบก็คือเลข2แต่ว่ามันจุดทึบ จุดทึบก็ต้องเป็นช่วงปิดแล้วก็ไปทางขวาเรื่อยๆก็คือ infinity แต่ infinity มีแค่เปิดเท่านั้นก็จบแล้ว ก็เป็นช่วงนี้โอเคไหม สรุป ก็คือ มากกว่ากับมากกว่าเท่ากับนั่นเองต่อไปก็เจอน้อยกว่ากับน้อยกว่าเท่ากับเดี๋ยวครูจะอธิบายง่ายๆ สมมุติครูตี๋บอกว่า x น้อยกว่า3เราลองไปเขียนเส้นจำนวนสิ x น้อยกว่า3เราก็เขียนเลข3ไปถูกปะ น้อยกว่าก็คือมันไม่มีเท่ากับก็จุดโป่งแต่น้อยกว่า3ก็ต้องไปทางซ้ายของ3เรื่อยๆใช่ป่ะทีนี้ไปทางซ้ายอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดก็คือติดเลขติดลบไปเรื่อยๆลบร้อยล้านลบพันล้านไปจนถึงลบ infinity นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเขียนช่วงคำตอบของอสมการเราจะต้องเขียนจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นซ้ายมือสุดซ้ายมือสุดครูคืออะไรลบ infinity เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดลบ infinity มาก่อนนะครับแล้วก็มาจบที่อะไรเลข3แต่เลข3เป็นจุดโป่งก็เลยเปิดโอเคไหมมันก็เลยเป็นลบ infinity กับ a นั่นเองโอเคนะ ต่อไปตัวที่4ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับบ้าง อย่างเช่นถ้าคุณตี๋บอกว่า x น้อยกว่าเท่ากับ3เราไปเขียนเส้นจำนวนก็เขียนเลข3ไปในเมื่อมันมีเท่ากับก็คือจุดทึบน้อยกว่าไปทางซ้ายมือ ทีนี้น้อยกว่าไปเรื่อยๆก็ลบ infinity เพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็คืออะไรเปิดลบ infinity แล้วมาหยุดที่เลขอะไรทางขวามือก็คือเลข3แต่เนื่องจากมันจุดทึบก็เลยเป็นช่วงปิดก็เลยเป็น ช่วงเปิดลบ infinity แล้วก็ปิด a ตรงนี้นั่นเองโอเคนะ ทีนี้ช่วงอนันต์ตัวสุดท้ายก็คือถ้า x เป็นคำตอบของสมาชิกของจำนวนจริงจำนวนจริงคือเอาหมดเลยทั้งซ้ายและขวาเลย get ไหม เดี๋ยวครูตี๋จะอธิบาย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวสักหน่อย สีเขียวให้โลกสดใส ถ้า x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงจำนวนจริงคือเอาหมดเลย มันคั่นที่เลข0ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำนวนจริงคือลูกศรซ้ายไปยังลูกศรขวาเอาหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเลขเอาหมดเลยทั้งเส้นจำนวนก็คือลบ infinity ไปยัง infinity เพราะฉะนั้นก็คือเปิดลบ infinity ไปยังเปิด infinity นั่นเองจบ นี่คือช่วงอนันต์ตัวสุดท้ายที่เราจะต้องรู้นั่นเอง โอเคนะครับไปเราไปลุยแบบฝึกหัดกัน ข้อหนึ่งจงเขียนช่วงต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเซต ของคำตอบ พร้อมทั้ง เขียนแต่ละช่วงด้วยกราฟบนเส้นจำนวนด้วย พวกเรามาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งมันเป็นเปิดซ้ายเปิดขวาก็อยู่ระหว่าง2กับ5เพราะนั้นก็คือ2น้อยกว่า x น้อยกว่า5นั่นเอง แล้วไปเขียนเส้นจำนวนก็คืออะไร2ซ้ายมือ5ขวามือ ช่วงเปิดโป่งทั้งคู่แล้วก็เชื่อมถึงกันจบแล้ว ต่อไปก็2ก็ เป็นช่วงปิดทั้งซ้ายและขวาก็คือจะต้องเป็นเครื่องหมายอะไร น้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ -3กับ4อันนี้ก็คือ ถ้าเซตคำตอบเราจะต้องเขียนอย่างนี้ด้วยนะ x เซตของ x ซึ่งอย่างนี้นะครับ เซตของ x ซึ่ง ทีนี้ก็ไปเขียนเส้นจำนวนก็คือ-3อยู่ทางซ้ายมือ4อยู่ขวามือ มันปิดทั้งคู่ก็คือจุดทึบทั้งคู่แล้วก็เชื่อมถึงกันจบละ ข้อ3เปิดครึ่งหนึ่งปิดครึ่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรก็คือ ถ้าเปิดซ้ายก็น้อยกว่าถ้าปิดขวาก็น้อยกว่าเท่ากับแค่นั้นเอง-3กับ7แล้วก็เซตของ x ซึ่ง แล้วก็-3กับ7เปิดซ้ายก็คือจุดโป่งปิดขวาก็คือจุดทึบแล้วก็เชื่อมถึงกันจบละ ข้อ4ปิดซ้ายก็น้อยกว่าเท่ากับเปิดขวาก็น้อยกว่าอย่างเดียวแค่นั้นเอง-2กับ3-2กับ3ก็คือจุดทึบทางซ้ายเพราะปิด ขวาเปิดก็จุดโป่งแล้วก็เชื่อมถึงกันจบละ ข้อ5จะเห็นไหมว่ามันไปทางซ้ายลบ infinity ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ-3เพราะมันช่วงปิด-3ถูกปะ ก็คือเซตของ x ซึ่ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-3นั่นเอง ก็เขียน-3ไปแล้วแหละ มันเป็นช่วงปิดใช่ไหมช่วงปิดก็จุดทึบ มันไปทางลบ infinity ก็ไปทางซ้ายจบละก็เขียนลูกศรไป ข้อ6 x เซตของ x ซึ่ง มากกว่า4ถูกไหม x มากกว่า4นั่นเองเพราะว่ามันจุดโป่งเปิด ช่วงเปิด4ก็ไม่เอา4นะ ก็ไปเขียน4จุดโป่งแล้วก็ไปทางขวามือเพราะว่าแรงมากกว่า4ไปเรื่อยๆไปจนถึง infinity นั่นเอง โอเคนะครับชิวๆไป
Okay. Yeah.
ข้อ2ข้อ2เขาให้เขียนช่วงคำตอบโอเคไหมช่วงคำตอบของอสมการข้อ1 x มากกว่า4โอเคก็เปิด4แล้วไปทางขวา infinity จบ ข้อ2เห็นไหมน้อยกว่าเท่ากับทั้งคู่เลยก็คือช่วงปิด2ช่วงปิด8ข้อ3น้อยกว่าก็คือเปิด-7น้อยกว่าเท่ากับก็ปิด5จบ ข้อ4 x น้อยกว่าเท่ากับ-3อันนี้ระวังนะบางคนเห็น-3ไปเขียน-3ก่อนเลยพลาดแล้วถ้าเป็นน้อยกว่าตัวเลขหรือมากกว่าตัวเลขหรือ ประมาณนี้เราจะต้องเขียนพวกลบ infinity กับ infinity ละทีนี้ น้อยกว่าเรานึกถึงน้อยกว่าก็ต้องไปทางซ้ายเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดก็ต้องลบ infinity มาก่อนก็เปิดลบ infinity แล้วขึ้นมาหยุดที่เลข-3ถ้ามันมีเท่ากับก็คือช่วงปิดจบ ข้อ5 x อยู่ระหว่าง5กับ9ก็เปิดทั้งคู่เปิด5เปิด9 x เป็นข้อ6 x เป็นสมาชิกจำนวนจริงก็ลบ infinity จนถึง infinity จบแล้ว ทีนี้ข้อ3คือเขาให้เติมคำว่าเป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิกนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์เรื่องเซตนะครับ พวกเราก็มาดูข้อ1เขาถามว่า6เป็นสมาชิกอยู่ในตัวช่วงของช่วงคำตอบอสมการเปิด2กับเปิด6หรือเปล่าพวกเราก็ดูดิเปิด6ก็แสดงว่าไม่เอา6ถูกปะ ไม่เอา6แล้ว6จะอยู่ในนี้ไหม ก็ไม่อยู่ก็ไม่เป็นสมาชิก ข้อ2 -3นี่ไงช่วงปิด -3ก็แสดงว่า -3เอาด้วย แสดงว่า -3เป็นสมาชิกไหม ก็เป็นสมาชิกในช่วงนี้นั่นเอง หรือถ้าเขียนง่ายๆนะพวกเรามาดูข้อ2 -3กับ5ใช่ป่ะช่วงปิด -3ไปเปิด5ถามว่า3 -3อยู่ในนี้ไหมก็อยู่สิ เพราะจุดทึบคือ -3เอาด้วย อยู่ในช่วงนี้ถูกป่ะ ต่อไป -2ทีนี้ระวัง เราก็ต้องมาเขียนตรงนี้ก่อนว่า มันคืออะไร มันอยู่ในช่วงไหนเส้นจำนวน ช่วงปิด -3ก็คือจุดทึบแล้ว infinity ก็คือไปทางขวา เขาถามว่า -2อยู่ในนี้ไหม อยู่นะเพราะว่าอะไรถ้าจากซ้ายไปขวา -3ต่อไปก็ต้อง -2 -1 0ถูกป่ะ แล้วค่อยไป1 2 3ไปจนถึง infinity ถูกไหมเพราะฉะนั้น -2อยู่ในนี้ไหมอยู่นะครับระวังให้ดีบางคนมึนบางคนคิดว่า -1ตามด้วย -2แล้วตามด้วย -3เอ๊ะ -2ไม่อยู่นี่ว่า ผิดนะระวังให้ดีนะ เพราะว่ามันจะต้อง เวลาเราเรียนจากน้อยไปมากอะตัวเลขลบมากแล้วตามด้วยลบน้อยไปทางขวามือเรื่อยๆนะระวังให้ดี ทีนี้ข้อ4รู้10บางคน เจอข้อ4เริ่มงงแล้วเริ่มแบบว่า ชงนนิดๆแล้วผมจะรู้ได้ยังไงครับครูตีรูท10มีค่าเท่าไหร่ ผมจะไปท่องไหมเนี่ยเพราะมันไม่ลงตัว เทคนิคง่ายๆนะพวกเรา เราก็ไปดูรูทที่มันถอดลงตัวก่อนสิ รูท4มีค่าเท่ากับ2ใช่ป่ะ รูท9รูท9ก็มีค่าเท่ากับ3รูท16ก็มีค่าเท่ากับ4เพราะ4 4 16ใช่ป่ะ ทีนี้รูท10มันอยู่ระหว่างอะไร อยู่ระหว่างรูท9กับรูท16ถูกป่ะ แสดงว่ามันก็ต้องมีค่าระหว่าง3กับ4เนี่ยมันก็คือ3จุดกว่าๆเนี่ยถ้าเราหัด มีไหวพริบ รูท10มันก็ต้องอยู่มีค่าอยู่ระหว่างรูท9กับรูท16ในเมื่อรูท9เท่ากับ3รูท16เท่ากับ4รูท10มันก็ต้อง3จุดกว่าๆ3จุดกว่าๆมันก็อยู่ระหว่าง3กับ9ไหมก็อยู่อยู่แล้วเป็นสมาชิกจบ ข้อ5ลบ2ส่วน5อยู่ในช่วงนี้หรือเปล่า เราก็มาเขียนก่อนก็ได้ ลบ1 4ลบ1เปิดก็คือจุดโป่ง4ปิดก็คือจุดทึบ ทีนี้ลบ2ส่วน5มันจะอยู่ในนี้ไหมคิดง่ายๆลบ2ส่วน5ใช่ป่ะ เอา2ไปหาร5 0.5หาร2ไม่ได้ใส่0เติม0 5 4 20ก็ได้ 0.4 เพราะฉะนั้นลบหารบวกได้ลบก็ได้ลบ 0.4 ถามว่าลบ 0.4 อยู่ในนี้ไหม ใช่อยู่เพราะลบ1แล้วก็ต้องตามด้วยลบตัวที่น้อยกว่า1เพราะฉะนั้นลบ 0.4 ก็อยู่นั่นเอง คือเก็ตไหมลบ1ต่อไปก็อาจจะเป็นลบ 0.9 ลบ 0.8 แล้วก็ไปจนถึงลบ 0.4 โอเคนะ ทีนี้ลบ5อยู่ในช่วงนี้ไหม ไม่อยู่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลบ4กับ0อ่ะพวกเรามาดูเปิด ช่วงเปิดก็คือโป่งจุดโป่งช่วงปิด0ก็คือจุดทึบลบ5มันอยู่ข้างนอกลบ4อยู่ทางซ้ายมือถูกปะ เพราะฉะนั้นลบ5มันก็ไม่อยู่ในช่วงนี้ถูกปะ โอเค คลิปนี้ครูตี๋ก็ขอ จบช่วงคำตอบของอสมการ part แรกไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาต่อ part 2กันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องครูด้วยนะครับ GTTMathTutor Great Teacher ตีนะครับผม อย่าลืมแบ่งแชร์ความรู้ให้คนที่เรียนอยู่นะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีความรู้ เพิ่มขึ้นนะครับลองเปิดใจเรียนกับ ครูดูก็จะรู้เองนะครับว่าเข้าใจหรือเปล่า บ๊ายบาย
เฉลย ก็เพราะว่า ผมมองดูลิซ่าไง ผมจึงไม่ เปียก